ทางลงก็สิมีร้านขาย ข้าวนมขาย เครื่องดื่มเนาะขายอาหาร งามงามงามแฮงพี่น้องเอ้ย มาสัมผัสบรรยากาศใกล้ๆพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้บางสอนอยู่ที่ เมืองเชียงเงินแขวงหลวงพระบางเนาะตอนนี้กลับมาแต่บ้านเกิดแล้วมาแว เมืองเชียงเงินแขวงหลวงพระบางเนาะคลิปนี้บางสอนจะพาพี่น้องไปเลาะ ไปเที่ยวน้ำตกตาดแส้เนาะ อันนี้แมนเส้นทางเลขที่13ทางลงเวียงจันทน์เนาะ <coughs> และอันนี้แมนทางแวเข้าน้ำตกตาดแส้พี่น้องเนาะนี่ นี่เป็นทางแวเข้าไปที่น้ำตกตาดแส้ มันจะมีป้ายบอกเนาะน้ำตกตาดแส้ ป้ายบักง่ายๆพี่น้องเลยเนาะทางเข้าไป ในบ้านนี้บ้านแอนสวรรค์เนาะ เข้าไปในนี้ประมาณ2 กิโลบ่หรือว่าบ่ฮอดเนาะบ่สอนบ่จื้อบ่สอนเคยมาเท่านึงแล้วเนาะ เท่านี้มีโอกาสจะเลยสิพาพี่น้องไปเลาะไปเก็บภาพบรรยากาศน้ำตกตาดแส้ซึ่งเองเนาะ น้ำตกตาดแส้ก็ อยู่บ่ห่างไกลจาก เทศบาลนครหลวงพระบางเนาะ ถ้าขี่รถใหญ่มากก็น่าจะบ่ฮอดชั่วโมงหรอก ใกล้ๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใดอยากมาเที่ยวก็สามารถมาได้เนาะเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงและก็ เป็นน้ำตกที่สวยสดงดงามเนาะ ซ้ำๆกับตาดกวางซี่เนาะ โอเคเนาะสิเป็นอะไรนั้นให้พี่น้องเข้าไปติดตามรับชม พร้อมๆกันเลยเนาะ ไปพี่น้อง ไปเที่ยวน้ำตกตาดแส้ อยู่ที่บ้านแอนสวรรค์ เมืองเชียงเงิน แขวงหลวงพระบาง อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลเมืองเชียงเงินเนาะสำหรับน้ำตกตาดแส้นี่ก็ อยู่ที่ แคมน้ำคานพี่น้องก่อนที่จะข้ามไปเที่ยวน้ำตกต้องได้ขี่เรือ ลองน้ำคานไปน้อยนึง จ้างเรือลงไป จะหน่อยฮอดท่าเรือเนาะอันนี้แม่นขัวทางรถไฟพี่น้อง ขัวทางรถไฟ รถไฟความไวสูงลาวจีน ลอดก้องขัวนี่ไปเนาะ พี่น้อง วันนี้ก็มาคนเดียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวเนาะบ่มีคนมานำ บ่าวสอนมากหลายน้ำตกตาดแส้เนาะเคยมาเท่านึงเมื่อปี2019โอ้สุดยอดเลย วันนี้มีโอกาสมาอีก อันนี้แม่นบ้าน แอนสวรรค์เนาะพี่น้อง เมืองเชียงเงิน จากทางดำเข้ามานี่ก็ประมาณกิโลเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ฮอด2ซ้ำเนาะ ฮอดในบ้านแล้วตอนนี้ บ้านแอนสวรรค์ ทางปู่คอนกรีตปู่เบตงข้างแน่เนาะ ทางไปน้ำตกตาแส่ทางด้านหน้าก็จะมีภูเขาเนาะ โอ้ธรรมชาติสวยสดงดงามยังมีทะเลหมอกอยู่ตอนนี้ก็เวลา เกือบ 11 โมงแล้วเนาะแต่ว่ายังมีทะเลหมอก เทิงภูพี่น้องเลย สุดยอดเลย อากาศก็ดี บ่ฮ้อนบ่หนาว อ๋อนี่มันวัดบ้านแอนสวรรค์ โอ้วัดเป็นงามเลย สวยสดงดงามพี่น้องเลยวัดนะ ศิลปะแบบหลวงพระบางเนาะ งามหลาย ตอนนี้บาซอนก็มาฮอดทางไป น้ำตกตาดแส้แล้วเนาะอันนี้ เป็น เดินแคมน้ำคานเนาะนี่น้ำคาน ผู้ใดที่จะไปเที่ยว น้ำตกต้องได้ขี่เรือจ้างเรือลองน้ำคานลงไป อันนี้เป็นบ่อนฝากรถจักร นักท่องเที่ยวเนาะผู้ใดมาเที่ยวก็มาเอารถจักรมาฝากอยู่นี่ได้เนาะ ทางลงก็จะมีร้าน ขาย ข้าวนมขายเครื่องดื่มเนาะขายอาหาร
ซื้อหยังสิกินได้บ่
จีมันน้ำเย็นมีบ่
มี
จีมันจีกล้วยหัวเท่าไรขาย
มัน กล่องละ10,000
กล่องละ10โอ้ถือว่าบ่แพงมาเลยเนาะธรรมดา น้ำดื่มก็ได้น้ำดื่มตุกหนึ่ง ตุกเท่าไร
ตก5,000
ปีป่าก็มี ไปเที่ยวก่อน <laughs> ซื้อปีเหืออยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ
ไปคนเดียวเท่าไร
30,000 กีบเจ้า
30 ไปกลับบ่
เจ้าแม่นแหละ
โอ้30,000ไปกลับ
แม่นแหละ
เอาเลย
30,000ไปกลับ
ยันบ่มีคนมา
<laughs> ยันบ่มีคนมา
แบบว่าลำหนึ่ง 30ถ้าหลายคนก็หารกัน
แม่นแหละ หลายคนละ
นะ
บ่ 10,000 หลายคนก็10
โอ้หลายคนละคนละ10,000
คนละ10,000กีบ
โอ้เข้าใจแล้วจ้ะ
ว่าเฮือลำหนึ่งบ่ต่ำ
กลับมาก่อน <laughs> โอเค
30,000กีบ
นักท่องเที่ยวหลายอยู่บ่
ก็
หลายมื้อนี้
หลายอยู่เนาะ
นี่สิ
หวานบ่ส้มนะ
อันนี้ส้มหวานอันนี้
กลับมาก่อน
คือคนไทยมานั่งกินลิ้น
หมักพุก
นี่
หมักพุกบ่หมักส้มโอ
บ้านเฮาเขาจะเอิ้นมักพุก
หมักพุก
คนไทยเอิ้นมักส้มโอ
ไทยสิอยู่เวียงจันทน์ก็ยังหมักส้มโอหมดเลย
เวียงจันทน์มักเกียงย่าเวียงจันทน์
หมักง่ายๆ โอ้เอิ้นบ่คือกันเนาะ
ซับเฮาเท่ๆแม่นมักพุก
หมักพุก
แม่นทึกตรงเป๊ะเลยมักพุก
หมักพุก หมักปุกภาษาลือ
เออ
ภาษาลือหมักปุก ไปเที่ยวก่อน นี่เรือบริการนักท่องเที่ยวเนาะ ขี่ลองลงน้ำไป คันนี้บ่ ทางนี้ซะ โอเคโอ้ บัดกลับขี่คันใดก็ได้บ่
ท่านได้ก็ได้
โอ้ ก็เป็นอันเดียวกันเนาะ
นั่นน่ะ
โอเค
เข้าคิวเดียว
น้ำคานน้ำขึ้นเนาะ ไปเที่ยวน้ำตกตาดแส้วะเนี่ย อ๋อ ลองน้ำไปเนาะพี่น้องเอ้ย อากาศบรรยากาศ ธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำคาน อันนี้บาซอนเซาเฮือเหมาลำเลยเนาะ ถ้ามาคนเดียวนี่เซาคนหนึ่ง30,000ไปกลับถ้าว่ามาหลายคนคนละ10,000กีบพี่น้องเอ้ย แต่บ่มีผู้ใดมาเทื่อนักท่องเที่ยวก็ยังบ่ทันมานะบ่าวสอนขี้ค้านท่า ก็เลยเมาไปก่อนเนาะคนละ30,000ก็ถือว่าธรรมดา ช่วง เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ น้ำมันก็แพงแน่ วิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองฟากฝั่งเนาะโอ้ยสิเห็นน้ำตกแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อน้ำน่าจะขุ่นเนาะ น้ำขุ่นบ่ยามนี่ น้ำขุ่นบ่ น้ำขุ่นบ่ อ๋อ ยามนี้น้ำขุ่นพี่น้องเอ้ย ถามโซเฟอร์เรือเพิ่นว่าน้ำขุ่น เพราะว่าฝนตกหนักระยะ 2-3 มื้อผ่านมาเนาะเดี๋ยวเห็นน้ำตกแล้วพี่น้อง ถ้าน้ำใสเนี่ยงาม ฮอดทางขึ้นแล้วเนาะ บรรยากาศอยู่ทางด้านเทิงจะมีร้านอาหารมีรีสอร์ทเนาะ ไว้คอยบริการแขกนักท่องเที่ยว เอาทางขึ้นแล้วพี่น้องเนาะฮอดแล้วฮอดทางขึ้นแล้วเนาะ โอ้มาน้ำที่ตกลงมาแมันตกมาจากตาดแส้ ตกลงมาใส่น้ำคานเนาะ ไหลลงสู่น้ำคานอันนี้เป็นทางขึ้น ฮอดทางขึ้นแล้วพี่น้อง อยู่ที่ก็สิมีเรือบริการส่งนักท่องเที่ยวกลับเนาะ หมดทางขึ้นแล้วเนาะ ฮอดแล้วเนาะขี่เรือพอ10 นาทีครับ ฮอดตาฟังเบื้องนี่แล้วเนาะ เดี๋ยวย่างขึ้นไปชมบรรยากาศธรรมชาติทางด้านเทิงเนาะ มีคันใดไต่ขึ้นพี่น้อง ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยว ธรรมชาติน้ำตกตาดแส้ Welcome to all visitors to the natural side of Tad sae waterfall. ทางขึ้นเนาะ มีไม้ไผ่ มีสวนไม้สัก ก่อนที่จะเข้าไปชม ด้านเทิงลองมาซื้อปีก่อนเนาะหรือว่าซื้อตั๋วก่อน วัวคนเท่าไรอยู่นี่ ไปถามมันก่อนเนาะ คนลาว10,000 กีบ ประมาณ22 บาท คนต่างประเทศ 15,000 กีบ ประมาณ30 บาท ซื้อปีก่อน ว่าอยู่ คนเดียว 5,000 ก็10,000 ลง ใจ โอ้น้ำอยากขุ่นพี่น้องเอ้ย น้ำขุ่นน้อยหนึ่ง ฝนตก ฟ้าน้ำไหลขนาดเนาะ น้ำไหลดีพี่น้องเอ้ย บ่าวสอนมาเมื่อ2 ปีก่อนมาระยะเดือน 9น้ำจะใสกว่านี้เนาะ นี่น้ำขุ่นแล้ว นักท่องเที่ยวต่างประเทศก็หลายเนาะ ฝรั่ง ก็มาหลาย น้ำตกตาดแส้พี่น้องนี่ อันนี้เป็นทางด้านลุ่มเนาะ ด้านเทิงให้งามกว่านี้ อ๋อโธ่ บรรยากาศสุดยอดเลย น้ำขุ่นโอ้เสียดายเสียดายถ้าน้ำใสงามขนาด ถ้า ยามแล้งเนาะยามแล้งเนี่ยน้ำบ่ไหลสามารถ ลงลิ้นลงอาบน้ำได้อันนี้น้ำไหลอันตรายลงบ่ได้เนาะ ทางด้านหน้าก็จะมี ร้านขายเสื้อผ้าขายเครื่องที่ระลึกเนาะ มีร้านอาหาร เดี๋ยวก็มีครัวไตข้าม ไปเบื้องนั้นเนาะ ไปชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ สุดยอดเลย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติน้ำตกตาดแส้ คัก เสียดายที่น้ำขุ่น น้ำบ่ขุ่นแห้งคักกว่านี้ สุดยอดเลยโหน้ำตก งามงามงาม งามแห้งพี่น้องเอ้ย มักบรรยากาศมันเย็นเนาะอากาศเย็น ยอดสุดยอด ด้านร่มนี่ก็สุดยอดเลย ว้าวสุดยอด งามแฮงพี่น้อง น้ำตกตาดแส้มีหลายชั้นพี่น้องเลย แต่ละชั้นนี่งามงามเกือบเท่าๆกันหมดเนาะ สุดยอดสุดยอด ผู้ใดบ่เคยมาต้องมาลองต้องมาเที่ยวเนาะหลังจากที่ไปเที่ยวน้ำตกตาดกวางซี ต้องมาเที่ยวน้ำตกตาดแส้น้ำ หรือว่าผู้ใดเดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ ขี่รถไฟมาเนาะ มาลงรถหลังจากลงรถไฟแล้วก็สามารถเดินทางมาเที่ยวน้ำตกตาดแส้ได้สบายเพราะว่าอยู่ใกล้ๆครับ สถานีรถไฟ งามงามงามแฮงพี่น้องเอ้ย น้ำตกตาดแส้ บ่อนนี้เพิ่นห้ามไปเนาะเพราะว่ามัน ไม้มันโดกแล้วพี่น้องเอ้ยไม้มันโดก ห้ามไปห้ามไปเนาะ ที่ อยู่บริเวณนี้จะมีร้านอาหารเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันโดกแล้วไปบ่ได้ สุดยอดเลยพี่น้องน้ำตกตาดแส้ ย่างไปต่อไปเบิ่งซันเทิงเนาะ เบิ่งซันเทิง งามคือกัน ด้านเทิงนักท่องเที่ยวหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นทางขึ้นเนาะ ตะกี้มีทางขึ้นอยู่ทางลุ่มแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันน้ำท่วมขึ้นบ่ได้เนาะ ขึ้นทางนี้พี่น้องเอ้ย นี่ วันนี้แหละงามสุดพี่น้อง เป็นจุดถ่ายรูปเป็นบอลเซลฟี่ของแขก นักท่องเที่ยวเนาะ ยอดเลย มาสัมผัสบรรยากาศใกล้ๆพี่น้อง มาอยู่จุดนี้จะอยู่จะไกลน้ำตกตาดที่สุดแล้วนี่เนาะ ฟ้าโทษพี่น้องเลย โอ้ ยอดคนขึ้นไป เขาเจ้าขึ้นไปโตนบ่ไปโดดเนี่ย คนลาวเนาะบ่เป็นต่างประเทศพี่น้องเลย น้ำตกเลยแห้งขนาด โอ้มีคนลอยน้ำเนาะบ่อนี้เพิ่นน่าจะอนุญาตให้ลอยน้ำได้ ระวังน้ำปิวมาพี่น้องเลย แต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ชำนาญในกับโบเก่งลอยน้ำห้ามลงเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นอันตรายเนาะ น้ำกับบ่ได้เลือกเพราะบันไดพี่น้องเลยเพียงเอิกเนาะ บรรยากาศรอบๆเนาะ มีชาวต่างประเทศในฝรั่งอังกฤษเนาะก็มาคือกันเห็นบ่ เอาลูกเอาหลานมาเล่นเนาะ ตะกี้มีขี่สลิงพร้อมแต่ว่าซิปไลน์เนาะ แต่ตอนนี้น่าจะบ่มีแล้วเนาะ เพราะว่ามันเก่า บรรยากาศน้ำตกตาดแส้พี่น้องเอ้ยเนาะสุดยอดเลย คักเหมาะแก่การมานั่งเล่นนั่งกินเนาะมาถ่ายรูปมาสูดเอาอากาศที่บริสุทธิ์พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นบรรยากาศน้ำตกด้านลุ่มเนี่ยน้ำตกแห้งขนาดพี่น้องเอ้ย สาวน้อยฝรั่งก็มาเนาะ บรรยากาศสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ครับ หลังจากเที่ยวชมน้ำตกแล้วก็สามารถ <coughs> ย่างป่าได้พี่น้อง ย่างขึ้นไปตามทางเลยเนาะ ย่างป่าเลาะชมธรรมชาติ นักท่องเที่ยวฝรั่งเขาจะก็ไปด้วยกัน เลาะเรียบ สายน้ำขึ้นไปเนาะ ใครที่มาธรรมชาติต้องมาให้ได้พี่น้องเลย บรรยากาศน้ำตกก็น่าจะหมดตอนนี้เนาะ ต้นไม้หัก บอกได้เลยว่าน้ำตกตาดแส้เนี่ยสุดยอดพี่น้องเลย ความงามความประทับใจอากาศชุ่มเย็น คักอีหลี วันนี้แม่นห้องเปลี่ยนเครื่องอาบน้ำเล่นน้ำเนาะ แต่ว่าตอนนี้น่าจะเล่นบ่ได้แล้วแหละ น้ำขุ่นหลาย เดี๋ยวบ่าวสอนสิไปหาแนวกินก่อนเนาะ ไปหาแนวกินก่อน สิมีอย่างกินแน่ อาหารสิแพงหรือบ่แพงเนาะไปเบิ่งนำกัน อันนี้ร้านขายเครื่องที่ระลึก มีเสื้อ อาหาร มีปิ้งปลาปิ้งไก่ ปิ้งปลาตัวเท่าไหร่
40
ตัว40มีผักมีแจ่วพร้อมเนาะ
บ่มี
ไม่ใช่ปลา
เนื้อปลา
ปิ้งไก่ใช่
จะมีตำมะฮุ่งมีแกงนอยังจะมี
สาวไปนั่งที่ตู้มันได้เช่าตู้บ่
ก็มาไปต่อ
นั่งฟรี ตำบักหุ่งโคกเท่าไหร่
โอ้เศร้า
15 6 20
สาว
อ๋อ ข้าวเหนียวละ10,000
เขาเนี่ยละ15,000
เบิ่งก่อน น้ำปั่นจอกก่อนน้ำปั่นเลย เอาน้ำปั่นเลย โอ้อยู่พี่เนาะเจ้าของ <laughs> เจ้าของอยู่พี่
เอาปั้นนี่ก่อน
อันนี้มาเกี้ยงเหรอ
นั่นแหละมะเกียง
ส้มบ่
เออเราก็ต้องได้อัน
ผสมน้ำตาล
พอบีบเนาะน้ำตาลนิดนึง
เอาปั่นมาเกี้ยงจอกหนึ่งจอกเท่าไหร่
10,000
จอก10,000เอาจอกหนึ่ง
1,500คือคุณบอก
ปั่นมะพร้าวมะเกี้ยงมะแอปเปิ้ล
อันนั้นลวกบอก
ปลาแรมก็มีฮะ
เอาแต่มาอันนี้บอกแต่น้ำนี่บอก
มีกระตาพร้อมกระตา ซื้อไว้เป็นผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเนาะไว้เป็นที่ระลึกเนาะ กระตาน้อยเป็นตาแพง แพงบ่เสื้อยืดนี่ราคา
อัน40,000
40เกียงน้ำบากบ่
นั่นแหละ
เปลือกมันหนาเนาะ เปลือกหนาๆมาเกียงน้ำบาก แถวนี้เขาก็ปลูกของเกียงฮะ
โอ้
พัน
จักหน่อย
แบบเดียวนี่บ่
นั่นแหละ
เปลือกหนา
อ่ะแกง
น้ำมะเกียงสดมาแล้วพี่น้องเนาะ ปั่นน้ำมะเกียงสดมะเกียงน้ำบากมะเกียงแถวบ้านเกิดของบาซอนพวกเราเนาะ เดี๋ยวสิดื่ม น้ำมะเกียงอยู่แคม น้ำตกเนาะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บบรรยากาศสุดยอดเลย พอดีกินเนาะบ่ส้มบ่หวาน โอเคเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศอยู่ที่น้ำตกตาดแส้ ที่หลวงพระบางเนาะเมื่อนี้บ่าวสอนมีโอกาสพาพี่น้องมาเลาะมาเบิ่งธรรมชาติมาเที่ยวชมน้ำตกเนาะ สำหรับคลิปนี้มาฮอดนี้บ่าวสอนที่ขอ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงโชคมาเงินคำร่ำรวย บายดี